เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่เกม Battlefield ไฟ วันนี้ก็น่าจะเห็นจากหน้าปกแล้วใช่ครับ นี่คือปืนพกเยอรมันมีชื่อว่า PPK นะครับ ในวันนี้ฮะ รีวิว สอง กระบอกนะครับ ก็คือรุ่นเก็บเสียงกับไม่เก็บเสียงนะครับ คุณสมบัติเหมือนกันเป๊ะเลย แค่เก็บเสียงเนี่ยเงียบกว่าเล็กน้อยเท่านั้น rate of fire สี่ร้อยห้าสิบ เท่ากันนะครับ กระสุน แปด นัดด้วย ซึ่งต้องยิงในระยะไม่เกิน สามสิบ เมตร ถ้ามากกว่า สามสิบ เมตร damage จะหายไปตามเมตรที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ใน แปด นัด พยายามอย่าพลาดเมื่อเจอศัตรูเลือดเต็มนะครับ ถ้าพลาดเนี่ยเราอาจจะชีวิตหาไม่แทนเขาซะมากกว่า ไม่รอช้าครับสู่สงครามกันเลย ก็ถ้าใจพูดตามตรงเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้มีความมั่นใจในการใช้ปืนนี้สักเท่าไหร่นะครับพอรู้ในข้อจำกัดของมันไง มันไม่ใช่ปืนพกที่ the best สุดนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดก็แล้วกันนะครับ <laughs> อาจจะตะกุกตะกักลุ่มๆดอนๆไปบ้าง แต่ก็จะสู้อย่างเต็มความสามารถครับ เริ่มจากการเข้าพื้นที่ A ก่อน มาเลยศัตรูมีการแย่งยื้อเพื่อนออกมาสู้แต่ไหวหรือเปล่าเนี่ยบาดเจ็บหนักมากเลยครับ ได้ยาไปแล้ว เอาละนะ ทางขวามีคนครับ ยิงฝ่าหน้ามาเลย แต่เสียชีวิตก่อนแล้วนะครับ เออแล้วก็เช่นเคยเราเอาเป็นคลาสหมอมาเพื่อที่จะมีชีวิตระยะยาวนะครับ ถ้าเป็นคลาสอื่นเนี่ย เรายาน้อยไง <laughs> มันก็เลยอาจทำให้ชีวิตหดสั้นหน่อยนะครับ เอาละในเมื่อพื้นที่ A เคลียร์นะครับ ตอนนี้ฝ่ายเราก้าวร้าวมาก ยึดจนแทบจะหมดแล้วเหลือแค่พื้นที่ B จุดเดียวคุณผู้ชมฮะ งั้นก็ไป B ก่อนดีกว่า เดี๋ยวต้องดูว่าจะมีความดุดันหรือเปล่าสำหรับฝ่ายเยอรมันในพื้นที่ B นะครับ มาละ ทางฝั่งซ้ายหนึ่งคนนะครับ วิ่งเข้าซอยไปแล้ว เข้าซอยไป เราอาจจะไปดักได้ ซึ่งซึ่งหน้าหรือไม่ก็สอยข้างกับข้างหลังเขานะครับ เสียงฝีเท้าด้านหน้า โอ้ <laughs> ปริมครุงว่ะอ่าเราฆ่าพริมครุงได้นะครับผม เกือบตายเหมือนกันนะดีนะเมื่อกี้ damage เข้าหัวด้วย ถ้าไม่ได้เข้าหัวเนี่ยเราอาจจะเป็นศพซะเองนะครับ ซึ่งซึ่งหน้าขาดความมั่นใจ ได้อยู่เพื่อน ได้อยู่ เอาละนายรอดแล้วภารกิจ B ภารกิจ B ต้องเข้า ซ้ายไม่มีครับ ซอยไซเบอร์พัง อันนี้ซึ่งซึ่งหน้า B อาจจะเข้าไม่ได้ครับ เราอ้อมข้างเอาก็แล้วกัน น่าจะปลอดภัยมากกว่านะครับผม คือซึ่งซึ่งหน้าเนี่ยเป็นประตูที่เป็นหอสมุดนะฮะ เราต้องเลี่ยงๆหน่อย อาจเจอกับดักก็ได้ จุดนี้เข้าไม่ได้นะครับ โอ้โห ดักกันเริ่มเลยข้างใน B เนี่ย จุดเกิดเดียวนะครับ เสียงปืนอาจจะเงียบๆ แต่มั่นใจแล้วว่าเยอะแน่นอน ศพเพื่อน มันเยอะกว่าเพื่อน เราน่าจะรอดยากแต่เพื่อนไม่รอเลยครับ เพื่อนไปเกิดใหม่แล้ว เจ็บ เหลือสาม <laughs> โอ้โอเค มันน่าจะรู้ตัว มันเห็นว่าเราเจ็บหนักมากครับ ต้องมาตามแน่ๆเลยคุณผู้ชม ฟังเสียงไว้ มาแล้วมาแล้ว <laughs> มันต้องแบบนี้ บอกแล้วว่าซึ่งๆหน้าเนี่ย เราต้องเลี่ยงไว้นะครับ ต้องเล่นหาจังหวะแบบนี้แหละครับผม ไม่กล้านะฮะโอเค พื้นที่ B ฝ่ายเราคนเข้าน้อยมากนะครับ เป็นไปได้ว่ามันอาจจะมาอีกก็ได้ แผนที่ตอนนี้แจ้งว่าฝ่ายเรากำลังล้อมพื้นที่อยู่นะครับ ล้อมพื้นที่ อาจจะดูคนน้อยเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยู่ทางฝั่งขวากันหมดนะครับ เราแค่ฝั่งซ้ายคนเดียวเลย สควอตมาเกิดกับเราเพิ่มนะครับ โอ้ ไกลไปหน่อยสิบเก้า damage พี่แกรู้ตัวนะครับ เพิ่มยิงซ้ำไปหนึ่งเหลืออีกหนึ่งทางฝั่งซ้ายอีกหนึ่งครับ มันตรึงที่มั่นกันเอาไว้ ตึงจุดตึงจุด assist ไป squad kill ให้ครับโอ้โหบวกโบนัสขึ้นมาอีก ยังมีอยู่นะครับครึ่งหนึ่งแต่เรามากกว่าแล้ว น่าจะเป็นสามต่อสองได้ สามต่อสอง ยังไงเพื่อน มันเหยียบศพนายไปเลยว่ะถ้านายรอเนี่ยฉันมั่นใจว่าฉันไปช่วยนายได้นะ นายรอหรือเปล่า เขารอเราแต่รอไม่สุดนะครับหายไปแล้ว แย่จัง เสียงฝีเท้าข้างล่างเรานะครับ <laughs> เกือบ assist แต่ damage hit ขึ้นอยู่ โลนซ่าว่ะโลนซ่ายิง smoke ช่วยเพื่อนอยู่คุณผู้ชมครับ <laughs> อยู่นี่ต่างหาก ฝีเท้ามาขวา ญี่ปุ่นครับหนึ่งคน เล็งสบายใจอีกหนึ่งคนข้างหลังครับเป็นแม่สาวกันแก๊สเยอรมันนะฮะ ตัวผอมบาง area เกือบ secure แสดงว่าแม่สาวเมื่อกี้รอดไปคนเจ็บอีกสองครับสักครู่นะเพื่อนเห็นว่าปลอดภัยในโซนนี้ฝ่ายเราล้มดันแล้ว ลุยต่อ ชีวิตนายเนี่ยฉันแก้ไขให้ได้เออ ไป อีกหนึ่งคน คือการช่วยคนเนี่ยก็เหมือนการฆ่าคนนะครับได้หนึ่งร้อย point เท่ากัน Offensive Kill กับรีขึ้นมาใหม่เฮ้ย แก๊สปะเนี่ย <laughs> เพิ่งช่วยมาเมื่อกี้นะตายไวจังวะเกิดอะไรขึ้น แสดงว่า ตัวดักอะสิขอบคุณมากครับแม่สาวฟันหลอ โอเคต่อไปคือพื้นที่ E ครับเราจะไม่ทิ้งใครไว้ มีก็ไม่บอก ไม่ให้ตายหรอกลงโทษก่อนด้วยการมีชีวิตต่อ <laughs> ต่อไปคือ A กับ E A กับ E สคอตไม่ได้ request เลยว่าจะไปไหนนะฮะ ข้างบนเกิดอะไรขึ้นมะ แล้วขึ้นยากด้วย จะลองดูก่อนแล้วกันนะกลางสะพานเลยครับ อืมมีหมอมาแทนที่ดี อู้แต่ข้างหน้าวิ่งเป็นกองเลยครับคำสั่งโดยตรงจากนายพลแพตตันหรือเปล่าเอ้ยต้องบอกว่ามอนโกโมลี่สิไม่สิต้องบอกว่ากองพันผสมของหลายนายพล <laughs> ทั้งชาวเดโกแล้วก็แพตตันมอนโกโมลี่รวมๆกันมั่วเลยฮะมีทั้งฝรั่งเศสอเมริกาอังกฤษปนกันเรื่อยเลย <laughs> โอ้โห ข้างโบสถ์ สถานที่อภัยทานนะฮะแต่แปดเปื้อนด้วยการข้างฝ่ายเราเองมันนี่หายไปฮะ assist ก็ไม่ขึ้นด้วย เจอ บาดเจ็บอยู่เลยนะมาเก็บงานครับ ระฆังโบสถ์กลางวานเลยลุยต่อจู่โจมโอ้ย ระยะสู้ไม่ได้ <laughs> ขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือมากแต่เพราะว่านี่คือโอกาสดีในการเปลี่ยนปืนนะเป็นรุ่นเก็บเสียงครับสมรภูมิหน้าสีตึงเครียดมากนะครับฝ่ายเราพยายามออกมาเอาพื้นที่ A ต่อแต่ก็ไม่ได้เจอดันกลับคืนมานะเลยต้องเข้า C ไปใหม่โอเคไม่เพื่อนข้างหน้าน่ะไม่โอเคแต่แก้แค้นให้แล้วอุ้ยโทษ <laughs> จะปาระเบิดกด F เฉยเลยเป็นการฟาดฟันนะ สกัดกันด้วยครับข้างหลังมีคนเจ็บอีกหนึ่งเดดมอนดอดมาแล้วไม่ใช่พี่ดอดนะครับเพราะพี่ดอดเนี่ยเขาไม่ใช้อาวุธไงเราเป็นดอดเลยใช้อาวุธได้นะครับผมเวอร์ชันก๊อป <laughs> ข้างในโบสถ์โอ้โหไม่ได้ว่ะโทษที นายอยู่ใกล้เกินไปสหาย ตามมากตามมากฮะตามมาก ฮึบเขาโปรโมทเราเป็นนัก squad เหรอเนี่ยขอบคุณมากแต่แป๊บนึง รู้สึกมันอึมครึมเกินไปอึ๊บภาษาฝรั่งเศสเอื้อ เอื้อจะตายแล้วขอบคุณความช่วยเหลือจากอเมริกามากนะฮะ <laughs> ฟื้นคืนจากความตายเพราะมอร์ฟีนจุด A ต่อไปครับฝ่ายเราชาร์จพื้นที่เข้ามาแล้ว จู่โจมด้าน หลังแตก มีคนใช้ปืนต่อต้านยานเกราะด้วยแพ็กสี่สิบโอ๊ย bayonet charge แต่ cancel เออ สวัสดีครับ สบายเฉยไหมเราเนี่ยมุมดีมากครับแค่ควันบังเฉยถ้าควันหายไปคงจะดีกว่าเดิม ลูกซองดอยดอยชลันลูกซองเอื้อ <laughs> สิ้นชีพอุ้ยเพื่อนเออแป๊บนึงผมสโมกได้อยู่นะฮะ แค่บรรจุใหม่ เอาแต่หมอมาแล้วโชคดีครับ โอเคจุด A ฝ่ายเราเริ่มเข้ามาแบบมหาศาลมาก minimap แจ้งเตือนแบบโอ้โหลืมเลยฮะพอเวลามีลืมเกินไปเนี่ยบาดเจ็บเยอะต้องการ refresh จากหมอเยอะเหมือนกันนะครับ แจกจ่ายแจกจ่ายคนเจ็บเอ้าเฮ้ยหน้าคุ้นๆเหมือนเคยเจอในสมรภูมิบีมาก่อน <laughs> คุณนายคุณตาผ้าพันแผลยาแก้ปวดมอร์ฟีนครับรับไปเออ C เราเสีย ก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมาอ้อมข้างหลังเรานะครับงั้นแพ็คสี่สิบอาจได้ใช้ มาครับมาครับมันมากันแล้วจาก B คนเจ็บข้างหน้าเราหนึ่งคน ทางขวาเข้าโบสถ์ไปโผล่มาอีกหนึ่งโหเพื่อน เขาคุมด้านหน้า เออ ฉันจะลองไปเสี่ยงช่วยนายดูแล้วกันนะครับสโมกผมมันหมดไปแล้วไม่มีเหลือ อึ๊บนายสามารถกลับมาแก้แค้นผู้เยอรมันต่อได้ไป ออกจาก A มาเข้า C เพื่อนเรามากันลืมเลย ข้างประตู สูตรสำเร็จนะครับตัวดัก เอาละ รวมรันกันแล้วสโมกนำล่องคนเจ็บหนึ่งระวังซ้าย assist ไป โอเคเด้อ <laughs> ช้าไปหน่อย แต่คนนี้ไม่เด้อ ลุยต่อครับจะว่าไปนี่ก็ลืม request เลยเนี่ยผม request เข้าพื้นที่ C ก่อนแล้วกัน เป็นคำสั่งของ squad นะครับให้มาเอาไว้ ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยอาจจะได้แค่สี่หมื่นแต้มแล้วก็ลง nuke ได้นะครับ เป็น เจ บี ทู ใช่ไหมของเยอรมันเป็น วี วัน Rocket โอ้ยจากดียิงเข้ามานะครับตายเกลื่อนแต่หมอเข้าไปปั๊มชีวิตมาแล้ว <laughs> มันดูมันดู chaos แปลกๆว่ะรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบมาพากลลางสังหรณ์บอกว่าถ้าออกไปเนี่ยอาจจะประกบยิงซ้ายขวาก็ได้นะ ให้ผู้กล้าเขานำไปก่อนเราค่อยตามหลังจะดีกว่ามั้งเนี่ย ในซีมีคนโอ๊ะ หลังเกือบแตกสักครู่นะเพื่อน ทางขวามีคนตะโกนด้วย ได้อยู่เออไม่ทันเด๋อไปหนึ่งครับอีกคนนึง ก็ไม่ทันเช่นเคย กระสุนหมดเหลือสามนัดโอ้เติมก่อนเติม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  ขอบคุณการซ่อมแซมมากครับ pick up ไปแล้วจุดดีคือสมรภูมิต่อไป
Capture the objective.
squad ไม่วิ่งตามนะครับแต่ก็ได้ สามหมื่น แต้มถือว่าดีต่อเรา เฮ้ย ตาย <laughs> จำนวนคนมากกว่าปืนมากกว่าครับเลยข้ามไปได้ง่ายๆทางขวา หลังซอย ฝ่ายเราล้มรันไปแล้วก้าวเท้าเหยียบจุดครับการแย่งยื้อต่อต้านหมดไปแล้วนะครับก็น่าจะเคลียร์พื้นที่แสดงว่าเหลือแค่จุดเดียวคือพื้นที่ E หน้าบ้านเรานะครับไปเอามาตอนไหนวะเนี่ย การ capture เสร็จสมบูรณ์ต่อไปคือภารกิจ E ซึ่งเป็น Last Objective กับอีกหนึ่งร้อยสิบหกแต้มครับใกล้จบเกมนะฮะศัตรูไม่ได้มีการ recap เพิ่มเลยครับก็เลยแพ้ไวหน่อย อันนะทางขวาคนเจ็บหนึ่งสักครู่นะเพื่อนดูไม่ค่อยจะปลอดภัย แต่น่าจะสามารถช่วยได้ด้วยควันนี้ ไปครับ E แล้ว สุดท้ายท้ายสุด หนึ่งร้อยสี่แต้ม หนึ่งร้อยแต้มครับเก้าสิบเก้าแล้วคุณผู้ชมโอ้โห ลดทบพวบได้ A คืนไปเพราะว่าเป็น headquarter ฝ่ายเขาไม่แปลกใจฮะ เรียบร้อยครับพื้นที่ E เคลียร์จบหมดทุกงานเดี๋ยวรอไป A ต่อ Capture Easy เสร็จสมบูรณ์ครับก่อนจะไป Alpha เราอาจจะต้องแวะ Bravo ก่อนครับเพิ่งเจอ reclaim ไปเมื่อกี้นี้นะ เอ็ม จี นั่งร้านเพื่อนนั่งร้าน เฮล ขอบคุณมากครับ มันอาจจะยังอยู่ก็ได้ใช่ แคมป์เลยนะ <laughs> ตายซะเขากลับมาแก้แค้นเจ้า ทันไหมเนี่ย สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย แต้มครับในการเรียกขีปนาวุธมาใช้ ถ้าเราฆ่าได้มากกว่าเดิมหน่อยของเพื่อนเรากับเราเนี่ยน่าจะทันอยู่นะฮะ squad เราอยู่ B เป็นส่วนใหญ่ดีมากเอาแต้มไว้ กำลังไปเสริมทัพครับ ฉีกมาหนึ่งจาก B หลุดรอดมาได้มันปลิดชีพเพื่อนเราไปหนึ่งครับแต่เราแก้แค้นให้แล้วสักครู่นะเพื่อน แป๊บหนึ่ง หนึ่งร้อยแต้มก็ยังดีครับ squad
I got you, soldier.
วับโอ้โหเสียงขีปนาวุธได้ไปหลายศพเลยคุณผู้ชมฮะเขาใส่พื้นที่หน้า A อ่ะ
Capture the objective.
สามหมื่นเก้าแล้ว ทันไหมเนี่ยสามสิบเก้าแต้มครับเอ้ยแต่ปาร์ตี้เราเพิ่งออกไปหนึ่งคนครับคนที่เราเพิ่งช่วยชีวิตไปเมื่อกี้นี้สงสัยไม่อยากอยู่ดูตอนจบอ่ะนี่เสียดายเลย อดคูณแต้มเพิ่มเลยครับ เอสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่ทันก็คงจะเป็น sector three แทนขอลองเสี่ยงดูก่อน เงียบเงียบกริบเลยว่ะ ไปไหนหมดวะไม่เงียบละโอเคโอเคเข้าใจละเอื้อเอา ขอบคุณมากเก้าแต้มไม่ทันเลยครับขอเป็น sector แล้วกัน
Squad urgently needs an artillery barrage. This position. Yeah, I'll fix.
สงครามจบเรียบร้อยนะครับ อังกฤษชนะไป สี่ร้อยห้าสิบ เยอรมันศูนย์นะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับปืนพก PPK ในวันนี้สกอร์เรานะครับ ยี่สิบเอ็ด ตัวที่ทำได้ในการปลิดชีพฝ่ายเยอรมันนะฮะโอเคคุณผู้ชมครับชอบในการต่อสู้วันนี้หรือเปล่านะครับก็ได้ชอบเนี่ยยังไงฝากกดไลค์ subscribe ให้หน่อยก็จะขอบคุณอย่างสูงนะครับเดี๋ยวตอนต่อไปอยากดูแบบไหนคอมเมนต์บอกก็แล้วกันนะครับในวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะฮะโอเคครับเจอกันใหม่สงครามคราวหน้าขอบคุณ member ครับที่คอย support ด้วยไปแล้วครับ